สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตามล่าหาเลขเด็ด กับเลขเด็ดอทนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสาม ก่อนจะไปดูตัวเลข อยากพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยหนึงเนาะ ครับนี่คือบรรยากาศ ของวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาประมาณสัก เจ็ดโมงเศษๆครับพี่น้อง เบิ่งดอกขี้เหล็กตัวละ เบิ่งวิวทิวทัศน์เนาะพี่น้องเนี่ยครับบรรยากาศถือว่า ดีมากๆชุ่มชื่นหัวใจ <laughs> โอ้คักหลาย พุ่นพี่น้อง เห็นรถแล่นวุ่นๆอยู่บนก็คือถนนมิตรภาพเนาะ ครับเอามาเบิ่งพี่น้องบ้านนี้ ขยับเข้ามาจักหน่อย ครับ ให้เห็นบรรยากาศปลอดโปร่งแจ่มใสแล้วก็รู้สึกว่าดี ดีคักพี่น้อง <laughs> อารมณ์สดชื่นแจ่มใสครับเป็นธรรมชาติในช่วงไกลๆปลายฝนจะต้นหนาว อีกบ่กี่มื้อก็สิ ถึงวันลอยกระทงแล้วเนาะประมาณสิ้นเดือนนี้แหละพี่น้องครับช่วงนี้ก็เป็นนาบุญกฐินเพิ่นเนาะ ครับผมนั่นคือ อ่าชีวิต ทั่วๆไป เอาบาดนี้ กลับเขามาเบิ่งตัวเลขพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ จะเป็นสองตัวล่างพี่น้อง ครับเป็นคลิปสองตัวล่าง อ่างวดที่แล้วก็ถือว่า มี เอฟ ซี เพิ่นก็ ถูกนำอยู่ที่กะสิบ่หลายไปได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะกะสิปะไป <laughs> ผมเองก็บ่ถือคือกันละ แต่ว่าคนที่ได้มัน เอฟ ซี ที่อยู่เคียงข้างเนาะพี่น้อง ครับคือภรรยานั่นล่ะ ได้ทั้งบนทั้งล่างผมละเงึดหลาย ก็ถามผมนี่ละได้ตัวใดว่าซั่นเพิ่นว่า ว้าย เน้นๆไปที่ละหกสาม เพิ่นก็ไปซื้อ ขึ้นซื้อลงไปสละครับตามประสาคนที่ดวงดีเนาะพี่น้องเอ้าก็ดีใจนำกัน บ่มีปัญหาเอียง มาเบิ่งตัวเลขพี่น้องงวดนี้ว่ามันเป็นไปจังไดที่ไปที่มาของตัวเลขเป็นแบบใดแน่ ครับ อยากให้เบิ่งตัวนี้จักหน่อยเนาะพี่น้องเพื่อให้มันรู้เส้นทางที่ไปที่มาของตัวเลขจักหน่อยนึง เพราะว่า ช่วงนี้ผมก็เน้นคือเรื่องตัวเลขล่างเนาะพี่น้อง แต่เลขล่าง ค่อนข้างที่จะผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาว่าขันเข่าทั้งบนทั้งล่างเก้าสามแล้วก็ห้าเก้า สถิติสำหรับเลขล่าง เบิ่งดูล่ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ผิดเก้างวด ถูกหกงวด นั่นคือความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะข้อเท็จจริงอันนี้เขาก็บ่ว่ากันตัวผมเองก็บ่ได้รู้หรอกว่าเลขมันสิออกตัวใด แต่วิธีการคิดวิธีการทำวิธีการนำเสนอเนี่ยมันก็มีโอกาสเว้าใช่ไง อ่าเหมือนเขา เหมือนนักมวยเหรอพี่น้อง มุมแดงกับมุมน้ำเงินแค่สองมุมหนึ่งเนาะ อ่า ถ้าเหรียญก็แค่หัวกับก้อย แต่อันนี้เรามองไปเหมือน สอยดาวพุ่นละพี่น้องเจ้าสิถูกรางวัลใหญ่คือบ่ถูกรางวัลใหญ่เพราะว่า หนึ่งในร้อยเนาะถ้าสามตัวก็หนึ่งในพัน ครับอันนี้ข้อมูล ถูกหกผิดเก้าครับคือเลขรางสิบห้างวดที่ผ่านมา สำเร็จสำหรับเลขบนผมได้ลงคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งแล้วล่ะเมื่อวานนี้ลงไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ครับเขามาเบิ่ง เลขสองตัวล่างที่ไปที่มามันเป็นยังไง เบิ่งดูพี่น้องสถิติปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามพุ่นตั้งแต่งวดแรกที่ผ่านมาพี่น้องอันนี้ผมสิพยายามเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งได้ทุกงวดครับเบิ่งเบิ่งขึ้นมา งวดต่อไปก็คือวันศุกร์ที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวเลขเด่น หกสามศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งแปด ตัวเลขดับหรือตัวเลขร่องแต่หาลังเทียกับโพมานี่แหละพี่น้องแต่ว่าผมก็กันไว้เพราะว่าเลขสิบตัวเนี้ยถ้าเราจับเป็นชุดมันก็ร้อยชุดอยู่แล้วแต่ถ้าเราจับ ได้มาเน้นๆสองตัวมันก็สิง่ายโพดนั่นบ่ถ้าเน้นสามตัวก็สิง่ายโพดแต่เนี่ยเป็นเจ็ดตัวโอกาสที่จะถูกกับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ผมจับคู่นี่แหละเอาเลขพวกมูนี่แหละพี่น้องง่ายๆพี่น้องก็สามารถเทียบไปน้ำได้ แล้วเขาสิมาตัดแบบใด สมมติว่าเลขเจ็ดตัวเนี่ยเขามาจับเป็นชุดแม่นบ่ จัดเป็นชุดเนี่ยเด้พี่น้อง เพิ่งเอา เนี่ยผมจัดเป็นชุดมาแล้วพี่น้อง ก็เอาเลขนี่แหละหกสามศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งแปดเฮ็ดง่ายๆนึงได้พี่น้อง ครับเป็นวิธีการเป็นแนวคิดนั่นแหละ ก็เฮ็ดมาในปีหนึ่ง จังปีนี้มันก็ถูกมาแล้วเก้างวดเนาะ เขามาลุ้นกันอีกว่าอีกหกงวดที่เหลือเนี่ย มันจะถูกอีกเพราะสามงวดบ่ในหกงวดเนี่ย อ่าหกงวดที่เหลือมันจะถูกเพราะสามงวดบ่กะ ติดตามกันต่อไปพี่น้องสำหรับแนวทางนี้ง่ายๆครับพี่น้องให้พี่น้องเอาไปล่องคิดเอาไปล่อง อ่าเบิ่งเพราะว่ามันเป็นระบบธรรมชาติของตัวเลขครับบ่เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณแต่ว่า ผมก็ชอบคือกันนะในการคิดการคำนวณบ่ว่าสิเป็น นักคิดนักคำนวณหลายๆท่านก็คิดมาบ่ว่าสิเป็นคิดหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็คิดออกมาก็มีถูกมีผิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ บ่ว่ากันเอามาเบิ่งตัวเลขบาทนี่ ตัวเลขเบื้องเลขเบื้องหลักมันก่อนพี่น้องก็คือหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสามหลักสี่หลักหกหลักเจ็ดหลักแปด เป็นสูตรเดียวกันกับเลขที่ผมลงไปเมื่อวานนี้แต่ว่าข้อมูลสถิติมันจะแตกต่างกันเพราะว่าเลขบนกับเลขล่าง ครับเป็นข้อมูลเป็นสถิติที่ ออกมาต่างกัน บาดนี้ ตัวเลข มันมีอยู่เจ็ดหลักหลักที่หายไปก็คือเลข หลักห้า หลักสองหลักเก้าสิบ่มีอยู่ในจำนวนนี้และก็สิบ่มีเลขเบิ้ลอยู่ในนี้เพราะว่าเลขเบิ้ลเนี่ยถ้าถามว่า มาในปีสองจากปีสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบโอ้ย ขอโทษว่าผิดพี่น้อง ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองถึงสองพันห้าร้อย หกสิบสองแต่ปีหกสามก็สรุปแล้วว่าสิบ สิบกว่าปี ตัวเลขที่ยังไม่ออกมาเลขเบิ้ลเนี่ยก็คือเลข สี่สี่กับเก้าเก้าพี่น้อง ขันซื้อขันเสียงก็คือมองไปตัวนั้นอ่าอันนี้ก็ว่าว่ากันเนาะ แล้วมาเบิ่ง แต่ละหลัก ผมวงกลมไว้ให้ละได้บาทนี่พี่น้องอ่านี่คือตัวเลขอ่าตัวเลขสี่สิบสองชุดเนาะ อันนี้พี่น้องจะเฝ้า จริงจังมากเพราะว่ามันเลขค่อนข้างที่จะหลายตัวแต่ผมจับออกมาให้ สมมติว่าหลักศูนย์มันมีอย่างแน่นี่ครับผมวงกลมไว้ให้ ครับเป็นคร่าวๆสรุปแล้วได้ประมาณ สิบแปดชุด ครับเอาอันนี้ให้เบิ้งคร่าวๆมาเบิ้งมาเบิ้งตัวเลขที่ผมคัดออกมาให้แล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ คู่ดับสองตัวล่าง ง่ายบ่พี่น้องบัดนี้คู่ดับคือคิดว่ามันสิบ่ออกนั่นแหละพี่น้องตัวดับนะแต่หางเทียมมันก็เฮ็ดให้ผมหงายท้องอยู่หลายครั้งอยู่คือกัน ตัวเลขดับสองตัวล่าง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สาม หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด นี่คือเลขดับ คาดว่าสิบ่มาพี่น้อง แต่ เป็นความคิดความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเป็นแนวคิดของผมเองที่ว่า บ่น่าจะมาเป็นหยังคือว่าจังซั่น เพราะผมจับสถิติตั้งแต่เลขงวดล่าสุดออกไป คือตัดออกตัดออกตัดออกตัวใดที่มันออกแล้วแต่มันก็มีบ้าง บ่เห็นติพี่น้อง งวด วางไหนวาง ที่มันออกหกเจ็ด หกเจ็ดน่ะเลขบนมันว่าออกซ้ำกัน ติดต่อกันสองงวดผมก็ซื้อแต่หกแปด หกแปดตัวล่อค่อยของผมเนาะเออนั่นแหละ ครับนี่คือคู่ ดับสองตัวล่าง ที่เห็นเห็นก็คือความหมายว่า ไม่น่าเอานั่นแหละพี่น้อง แล้วมาเบิ่งคู่เด่นสองตัวล่าง เบิ่งเบิ่งบัดนี้คู่เด่น คู่เด่นมีจักตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ามีอยู่สิบเก้าชุด สิบเก้าชุดนี้ ผมสิสรุปให้เนาะพี่น้องเนาะตอน น่าจะเป็นวันที่สิบสามตุลา ครับอีกหลายมื้อพี่น้องผมจังสิได้สรุปเดี๋ยวให้ผมหาข้อมูลมาตัดเอาข้อมูลเฮ็ดหลักสูตรบ่ว่าสิเป็นสูตร หน่วยล่างสิบล่าง ผมก็สิเอามาตัดให้มันเหลือหน่อยที่สุดเพราะว่าตอนนี้มันมีอยู่สิบแปดชุดสิบเก้าชุดเนาะพี่น้องมันหลายโพด แต่ว่ามีแล้วล่ะ เด็ดเด็ดอยู่ในนี่มีแล้วครับพี่น้องผมเบิ่งแล้วก็คือสิเอาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่า ก็รอคอยตอนสรุป ชุด สุดท้ายก็คือสรุปว่าตัวใดมันสิเด็ดตัวใดสิสมควรซื้อ ครับเนี่ยเห็นว่าพี่น้องสิบเก้าชุดก็เห็นอันนี้ให้พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งก่อน เอาไปนอนกอดนอนคิดนอนฝันเบิ่งก่อนว่ามันตรงใจกับพี่น้องมองใดแล้วจังค่อยว่ากัน แล้วผมสิสรุปพุ่นละวันที่สิบสามเนาะพี่น้องเนาะช่วงนั้นก็เป็นวันหยุดพอดีวันที่สิบสามก็สิได้สรุปบ่ว่าสิเป็นเลขบนเลขล่างก็สิสรุปให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง นี่คือตัวเลข สิบเก้าชุดเด่นอ่าแต่ว่าผมตัดนี่คือสิบ่ให้เหลือบ่เกิน สิเหลือให้เหลือสิบชุดแล้วก็สิเหลือห้าชุดแล้วก็ผมก็สิยิ่งโป้งว่าชุดเดียวถูกบ่ถูกบ่ว่ากันเนาะพี่น้องอันนี้มันเป็นแนวคิดแนวทาง รูรั่ว นี่เรามองมันสิออกป้องขาดพี่น้องเบิ่งเอา เพราะว่าเป็นหยังคือวางสั่นเพราะว่าตัวเลข อ่า ตัวนี้คือนานเหลือเกินกับล่อค่อยมาครับเจ็ดห้าหนึ่งเก้าอีหยังเนี่ย คือมันเป็นเลขแบบว่า ห้าสองเก้าแม่นบ่เลขเลขคล้ายๆว่าเลขกำลังอ่อนเลขมามาถ้ามันออกป้องขาดก็คล้ายๆว่าเฮาล้อมหัวไว้แล้วสี่สิบสองชุดอ่ะ ถ้ามันออกป้องขาดมันก็สิออกเจ็ดห้าหรือหนึ่งเก้านะเป็นแนวความคิดเนาะพี่น้องเนาะเออเป็นตัวเลขที่ล่อค่อย ผมก็ เอานำมาฝากพี่ฝากน้องเฮา นี่ล่ะ เป็นยังไงพี่น้องบาดเนี่ย ถูกใจโดนใจ ชอบตัวไหน เอาไป นอนกอด นอนฝันเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องเอาไปต่อยอด ผมก็อยากให้พี่น้องเข้าเบิ่ง หลายๆอาจารย์เนาะ ใน YouTube นี่โอ้ สนุกเบิ่งครับพี่น้องอ่าสำหรับคนที่ชอบแนวคิดแนวทางการคิดการคำนวณตัวเลข เอาได้ตัวใดมากก็จังเอามาประกอบประกบกันเบิ่งว่าจนสุดท้ายพุ่นละ เฮาสิซื้อสิเสี่ยงตัวใดกะจังค่อยว่ากันกะนี่เป็นแนวคิดพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะพิจารณญาณในการรับชมอันนี้เป็นแนวทางการซื้อการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะหามันโชคดีกะหวังว่าอยากให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ เอาสำหรับคลิปนี้ กะขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามชมแล้วก็ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืม ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆถ้าหากท่านชอบในแนวคิดแนวทาง วิธีการ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์น้ำแน่แล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe นั่นแหละพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข้อมูลเวลาผมอัป โหลดลงใน YouTube พี่น้องเพิ่นก็จะได้รับการแจ้งเตือนก็ สู้กันไปขอบคุณสำหรับการติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน ขอให้พี่ให้น้องเฮา โชคดีมีความสุขแล้วก็ได้โชคได้ลาภวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ